สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งวันนี้นะคะ ขอเริ่มกันที่เหรียญโชคดีนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ด้านหลังจะเป็นรูปหนูนะคะ ปีพศสองห้าสามสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระสององค์ทรงสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ น่าจะเป็นของหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญนะคะจักรพรรดิ เหรียญจักรพรรดิหกศูนย์นะคะ กฐินปีหกศูนย์ หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะคะ นี่ด้านหลังเป็น ภาพเหมือนหลวงพ่อแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระคุณแผนเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ ด้านหลังจะมีรอยกดเป็นพระผงสุพรรณแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญตาสัญลักษณ์นะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นรูปช้างอยู่ในกงจักรแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นล็อกเก็ตนะคะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ ด้านหลังจะมีมวลสารนะคะ เป็นข้าวเหนียวด้ายสายสิญจน์แล้วก็จีวรนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ด ต่อไปรายการที่แปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลายืนเนื้ออัปปะก้านะคะ ปีพศสองห้าหกหกนะคะ เป็นกฐินรุ่นแรก ธรรมอุทยานนะคะ ชื่อรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้จะมีเป็น มีเนื้อแบบว่าเนื้อผิวจะมีคราบรักนะคะ แล้วก็มีรอยปิดทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะคะ นี่เป็นเหรียญโชว์มือแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญทรง เขาเรียกว่าอะไรนะ ทรงเหมือนกงจักรเลยนะพี่ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นพระราหูนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะคะ นี่เป็นพิมพ์เล็กแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระพุทธรูปขนาดห้อยคอนะคะ ใส่กรอบให้สวยๆเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่พระนางพญานะคะ องค์นี้จะมีคราบรักปิดทองด้านในองค์พระแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหลวงพ่อไปที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองมีคราบเขียวนะคะ แบบนี้เลยเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญพุทธซ้อนนะคะ พระอาจารย์ทิมกับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นสถูปนะคะ เป็นเหรียญฉลุนะคะ องค์นี้รายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธโสธรเมืองฉะเชิงเทรานะคะ ปีสองห้าสามแปดนะคะ ด้านหลังเป็นตาโร่สัญลักษณ์นะคะ แปดสิบปีกรมตำรวจแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหก เอ้ย รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตานะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตาหล่อโบราณด้านหลังนะคะ จะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ ลงยาลายธงชาตินะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ ปีพศสองห้าห้าห้านะคะ วัดตะโกนะคะ จังหวัดอยุธยา องค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จขี่ไก่นะคะ พระหลวงพ่อปานนะคะ นี่องค์นี้เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เรียมกรอบกันน้ำมาเรียบร้อยเลยนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ นี่เป็นพระพุทธชินราชนะคะ หล่อโบราณนะคะ องค์นี้นะคะ ดูความเก่านะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเขียนด้านหลังว่าวัดเขาดินนะคะ ด้านหน้านี่เหมือนพิมพ์หลวงปู่สุขเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ ด้านหลังมีตัวยันนะคะ แล้วก็มีเหมือนเลขหนึ่งนะคะ ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังต่อโค้ดวชมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ หลวงพ่อทองมาวัดสว่างทาสีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ปีพศสองห้าหนึ่งแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดถ้ำสิงโตทองนะคะ เนื้อผิวชุบรักปิดทองนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ อายุเก้าสิบห้าปีนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ เหรียญป่าพ่อนะคะ ด้านหลังเป็นรูปคนขี่ช้างแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ องค์นี้เนื้อผิวมีคราบรักปิดทองนะคะ ใส่กรอบไมคอนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นพระยืนนะคะ ยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นพระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ วัดบางคลานแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ หน้าคล้ายหลวงพ่อเงินแบบนี้เลยนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ สยามินช้างสามเสียนนะคะ เหรียญสยามรัฐปีรศหนึ่งสองเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหนึ่งบาท องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะนี่เป็นเหรียญรองเก่าแบบนี้เลยนะคะอันนี้มีการผ่านการใช้งานมาด้วยนะคะเนื้อผิวมีคราบสีเขียวนะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ น่าจะเป็นพระพุทธชินราชดอนยายหอมนะคะพี่องค์นี้รายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะเป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะคะ ปีพศสองห้าสามเก้านะคะองค์นี้รายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะเศรษฐีเก้าสิบเก้ารวยรวยรวยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะเป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะคะนี่เป็นเสมากุเก่าแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะวัดโคสิตารามนะคะด้านหลังเป็นหลังยันที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะคะปีพศสองห้าสองหนึ่งนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะเป็นพระผงสุพรรณนะคะพระผงสุพรรณองค์นี้มีคราบรักปิดทองด้านหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะเป็นพระปิดตาฝังตะกรุดเงินสองดอกนะคะหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะครบรอบหนึ่งร้อยปีปีพศสองห้าหกสี่นะคะองค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบเก้านะคะต่อไปนะคะรายการที่สี่สิบนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทานะคะเหรียญเก่าแบบนี้เลยนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทานะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะองค์นี้นะคะนี่ด้านหลังจะเป็นหนังเรียบแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะเป็นพระปิดตานะคะนี่องค์ผิวสีดำแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะต่อไปรายการที่สี่สิบสามเป็นพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะนี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะนี่รูปหล่อสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ใต้ฐานนะคะเป็นรอยตะไบนะคะองค์นี้รายการที่สี่สิบสี่นะคะต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะเหรียญนี้นะคะมีความเก่าด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะจะไม่เหมือนเหรียญที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะด้านหลังคนละแบบกันนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะต่อไปราย การที่สี่สิบหกนะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ กู่เขาสมอแข้งนะคะ ด้านหลังนะคะ เขาจะเรียมปิดมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ รายการที่สี่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ นี่เป็นเหรียญทรงกลมแบบนี้เลยนะคะ ดอนยายหอมนครปฐมปีพศสองห้าห้าสามนะคะ ด้านหลังเป็นตาลปัตรพัดยศนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะ รายการที่สี่สิบเก้าเอาเป็นพระ นี่ เป็นเหมือนพระกิ่งนะคะ อันนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อเหมือนกันนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ ปีสองห้าสามหนึ่งนะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญอะไรเศรษฐีนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นเหรียญเศรษฐีนะ เป็นรายการที่ห้าสิบรายการสุดท้ายนะคะ ก็ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิ่นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ